สี่ ประเภทครับของสัญญาอุบัติเหตุที่วันละ สิบ บาทก็ทำได้ครับ และเนื่องในสัญญาอุบัติเหตุนี้ครับเป็นสัญญาสุดท้ายแล้วนะครับที่เราพูดถึงกันในส่วนของกรณีของสัญญาเพิ่มเติมนั่นเองฮะแล้วผมคิดว่าใครหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่นะครับอาจจะมีในส่วนของสัญญาตรงนี้ที่อาจจะเป็นในส่วนขององค์กรหรือว่าเป็นส่วนตัวที่ทำไว้นะครับ โดยผมครับขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันคือส่วนที่หนึ่งคือในกรณีของประกันอุบัติเหตุในนามขององค์กรนะครับแล้วก็ประเภทที่สองครับคือในกรณีของ อุบัติเหตุลิ้นพันกันหมดแล้วนะฮะอุบัติเหตุใน รายเดี่ยวนะครับว่าทั้งสองตัวเนี้ยมีความแตกต่างข้างในเป็นสี่ตัวนี้ยังไงแล้ววันนี้ครับก็ ผมจะมาชวนทุกคนครับทำความรู้จักกันอีกมากขึ้นสักเล็กน้อยแล้วกันครับเรามาเริ่มกันเลยฮะแบบที่หนึ่งครับเป็นแบบองค์กรนะครับจะมีให้ในกรณีในส่วนของค่าตัวกับค่ารักษาจากอุบัติเหตุและมีในส่วนของค่าทำศพอีกเล็กน้อยนะครับโดยแบบนี้ครับเราจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเลือกแบบมีค่ารักษาหรือไม่มีค่ารักษาก็ได้ก็จะเป็นถ้าแบบไม่มีค่ารักษาครับก็เป็นแต่ในกรณีของการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอย่างเดียวเลยแล้วค่าปลงศพอีกนิดหน่อยครับซึ่งแบบนี้ครับมันเป็นแบบองค์กรที่จะต้องมีขั้นต่ำเนี่ยห้าคนในรายละเอียดครับที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างในกรณีที่อย่างที่บอกครับว่า ในราคาประมาณ สามพันหกร้อย เนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับถ้าในกรณีการสูญเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุก็จะได้หนึ่งล้านบาทแต่ถ้าสมมติว่าในกรณีเสียชีวิตจากกรณีอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าสมมติในกรณีของ สามพันหกร้อย เนี่ยมันเป็นแบบที่มีค่ารักษาด้วยนะครับวงเงินค่ารักษาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีค่ารักษาเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ตกประมาณเป็นรายปีนะครับปีละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทและที่สำคัญของแบบนี้ครับถ้าเป็นแบบองค์กรที่มีจำนวนคนเยอะมากขึ้นนะครับก็จะเป็นเบี้ยที่ลดลงมากกว่านี้อีกก็จะอยู่ในรายละเอียดของเรื่องของสัญญาเลยแบบองค์กรแบบที่สองนะครับคือเป็นแบบที่คุ้มครองในส่วนของค่าตัวในการจากไปด้วยอุบัติเหตุแล้วก็ค่ารักษาแต่ว่าที่แตกต่างกันจากแบบแรกเนี่ยคืออย่างแรกเลยคือในกรณีของจำนวนคนครับ อาจจะไม่ต้องขั้นต่ำถึงห้านะครับก็สามคนสามารถทำได้แล้วอย่างที่สองก็คือจะเป็นการแบ่งจ่ายแบบรายเดือนฮะก็จะตัดหักบัญชีกับทาง บริษัทหรือโรงงานนั้นเลยกับทางพนักงานนะฮะแล้วก็ตรงรายละเอียดตรงนี้ครับเขาจะให้ค่าตัวจากอุบัติเหตุนะครับถ้าเกิดหักจากไปก็คนข้างหลังรับทันที ห้าแสน บาทแล้วก็วงเงินค่ารักษาในการเกิดอุบัติเหตุคือ สองหมื่น บาทนะครับและทั้งนี้เนี่ยตรงที่เพิ่มอีกที่ต่างจากอันแรกนะครับก็คือจะมีกรณีความคุ้มครองในส่วนของอวัยวะด้วยโอเคครับแล้วนี่ก็เป็น แบบองค์กรนะครับต่อไปเนี่ยเป็นแบบรายเดี่ยวแบบที่หนึ่งครับคือในกรณีของจากไปด้วย ค่าตัวนะครับในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ค่ารักษาในกรณีเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ในกรณีของ ค่าชดเชยอีกบางส่วนนั่นเองนะครับ โดยประมาณการของแบบนี้ครับจะเป็นการจ่ายแบบรายปีอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สิ่งที่ได้นะฮะอย่างแรกเลยก็คือจะได้ในกรณีของค่าตัวหากเกิดจากไปด้วยอุบัติเหตุคือ ห้าแสน บาท ก็อย่างที่สองครับคือในกรณีของวงเงินค่ารักษาอีก ห้าหมื่น บาท แล้วก็อย่างที่สามครับอย่างที่ผมบอกก็คือในส่วนของกรณีของการได้ชดเชยจากการนอนโรงพยาบาลด้วยอุบัติเหตุนั้นครับต่อวันคือ ห้าร้อย บาท ถ้าในกรณีนอน ไอ ซี ยู นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ก็คำว่ารายเดี่ยวครับหมายถึงว่าคนคนเดียวทำได้เลย อันนี้คือแบบรายเดี่ยวแบบที่หนึ่ง แล้วต่อไปครับรายเดี่ยวแบบที่สองตัวสุดท้ายตรงเนี้ยผมขออนุญาตหยิบมาเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันมีความเกี่ยวข้องในการเป็นอุบัติเหตุเหมือนกันครับ แต่ว่าความต่างเนี่ยมันไม่เหมือนกับสามตัวแรกเลยก็คือตอนซื้อเนี่ยจะต้องมีสัญญา หลักนะครับเป็นตัวหลักก่อนแล้วถึงจะซื้อสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุในแบบที่สี่ตัวสุดท้ายเนี่ยได้ โดยสิ่งที่ได้ครับคร่าวๆเนี่ยอุบัติเหตุตรงนี้เขาจะให้ในกรณีของการสูญเสียชีวิตประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ในกรณีของจะมีค่าชดเชยรายสัปดาห์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมในส่วนของการชดเชยในการสูญเสียอวัยวะด้วย ทั้งนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของหมอครับ คือเงื่อนไขเนี่ยมันไม่ได้ระบุชัดเจนครับว่านอนด้วยกรณีไหนได้ค่าชดเชยเท่าไหร่ ทางนี้ก็จะส่งให้กับบริษัทในการพิจารณาแล้วก็ตีเช็คออกมาเป็นค่าชดเชยให้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าปกติเวลาที่ผมแนะนำเนี่ยจะผมว่าบอกตามตรงครับว่าในส่วนของอุบัติเหตุตัวสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้มีวงเงินของค่ารักษาจากอุบัติเหตุเยอะเท่าไหร่ครับ เวลาคุยกับลูกค้าครับผมก็จะคุยในส่วนของทั้งสองตัว แล้วก็ให้เขาดูว่าไหวที่แบบไหน รวมกันทั้งสองอันเพื่อครอบคลุมไปเลยไหมหรือแล้วแต่ลูกค้าเลยครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยครับผมจะบอกอย่างนี้ว่า จริงๆเนี่ยมันมีอีกหลายแบบ แล้วก็จริงๆรายละเอียดข้างในเนี่ยมันก็เยอะกว่านี้ครับ คือคลิปคลิปนี้อย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นเบื้องต้นแล้วกันฮะว่าแบบให้เรารู้ว่าอ๋อ อ่ะโอเคคร่าวๆคือเขามีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต่างกันแบบนี้แบบนี้ ก็ทางนี้ครับถ้าสมมติว่าท่านใดอยากสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อตัวแทนที่รู้จัก แล้วก็ให้เขาดูแลในส่วนของตรงนั้นได้เลยนะครับ หรือทักเข้ามาทางเพจข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ครับขอฝากเพจแล้วกันนะครับ ก็ ฝาก ทาง Facebook นะครับ ขึ้นทางนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วกดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วก็ทางนี้ครับขึ้นในส่วนของ ช่องทาง Youtube นะครับ แบบไม่มีกรอบนะฮะ ก็ไปดูทางช่อง Youtube ได้กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบครับ สวัสดีครับ